สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่วันหยุด ซึ่งเป็นวันหยุดสำคัญของชาติไทยเราเช่นเดียวกันครับ เพราะเป็นวันหยุดสงกรานต์หรือวันปีใหม่ไทย ศิลปะวัฒนธรรมไทยประเพณี ยั่งยืนดีก็เพราะมีผู้สืบสาน วัฒนธรรมประเพณีที่ยาวนาน ด้วยลูกหลานได้สืบสานตลอดมา สิวิไลจึงบังเกิดประเสริฐเห็น ความร่มเย็นได้เป็นสุขปรารถนา แม้โลกเปลี่ยนหมุนเวียนตลอดมา ยังรักษารู้คุณค่าประเพณี ถ้าไม่มีศิลป์สืบสานตำนานชาติ กลายเป็นทาสชาติอื่นหมดศักดิ์ศรี แต่ชาติไทยมั่นคงไว้ประเพณี ด้วยไทยมีสถาบันที่มั่นคง ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ สถาบันหลักที่ทำให้ไทยยังยืนยงมั่นคงเป็นไทยตลอดมา ท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้เราพยายามที่จะลุ้นตัวเลขของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ว่าจะทะลุ หนึ่งพัน รายหรือเปล่า ก็ปรากฏว่าไม่ถึง หนึ่งพัน รายครับ ตัวเลขอยู่ที่ เก้าร้อยหกสิบห้า คน น้อยกว่าเมื่อวาน ยี่สิบ คน ก็แสดงว่าการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ของเรายังอยู่ในระดับที่วิกฤตต่อไปครับ ผมเชื่อว่าตัวเลขตรงนี้คงจะเป็นตัวเลขที่ทำให้พวกเราต้องปกป้องตัวเอง ดูแลตัวเอง อย่าให้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า วันนี้ผมมีเรื่องราวดีๆ ที่สอดคล้องกับภาวะวิกฤตของโรคโควิด สิบเก้า อยู่ในปัจจุบันนี้ เป็นดาราที่พวกเราชื่นชอบ และผมก็เคยนำเสนอไปบ้างแล้ว เป็นดาราที่ไม่ต้องการเกียรติยศและชื่อเสียงในการออกมาบริจาคแต่อย่างใด ควักเงินส่วนตัว สองจุดห้า ล้าน เบลล่าบริจาคทุนทรัพย์สร้างห้องเก็บยา นางเอกทั้งในจอและนอกจอ เบลล่ารานี บริจาคทุนทรัพย์สร้างห้องเก็บยาให้ศูนย์บริการสาธารณสุข นายแพทย์ดอนสอนศิลป์ รักษาการผู้อำนวยการศูนย์บริการสาธารณสุข หกสิบสี่ คลองสามวา ขอกราบขอบพระคุณพระครูประหลัดสุวัฒนสุทธิคุณ ดอกเตอร์โสพล สิงหเสนี เจ้าอาวาสวัดพระยาสุเรน และขอขอบพระคุณ คุณเบลล่ารานีแคมเบล เป็นอย่างสูงที่ได้บริจาคทุนทรัพย์ สร้างห้องเก็บยา และทำพิธีเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการ ณ ศูนย์บริการสาธารณสุข หกสิบสี่ คลองสามวา เป็นอีกนักแสดงสาวฮอตที่งามทั้งกายและใจจริงๆ สำหรับเบลล่ารานีแคมเบล ที่เธอนั้นได้ร่วมบริจาคเงินให้หลายโรงพยาบาล เพื่อรับการรักษาผู้ป่วย และช่วยสมทบบริจาคเงินให้โรงพยาบาลเพื่อรับการรักษาผู้ป่วย และช่วยสมทบการจัดซื้อเครื่องมือแพทย์ที่ใช้รักษาโรคโควิด สิบเก้า ที่กำลังแพร่ระบาดอย่างหนักอยู่ในประเทศไทย โดยสาวเบลล่าได้โพสต์ในอินสตาแกรมของตัวเองว่า เธอได้ร่วมบริจาคเพียง ยี่สิบ บาทเท่านั้น แต่เมื่อไปดูทางอินสตาแกรมของผู้จัดการส่วนตัวของเธอนั้น ที่ได้เปิดเผยว่าสาวเบลล่าได้บริจาคเงินส่วนตัวอีก สองจุดห้า ล้านบาท เพื่อช่วยเหลือล่าสุดเนื่องในวันแม่แห่งชาติ สาวเบลล่าได้โพสต์ภาพคุณแม่ขณะทำบุญที่วัดพระยาสุเรนลงในอินสตาแกรมด้วย พร้อมกับข้อความที่ต้องตบมือให้ดังๆ และร่วมอนุโมทนาบุญสำหรับนักแสดงเบอร์ต้นๆของเมืองไทยวันนี้ อย่างเบลล่ารานีแคมเบล ที่บริจาคเงินจำนวน สองจุดห้า ล้านบาท ให้กับ ห้า องค์กรทางการแพทย์ เพื่อช่วยเหลืองบประมาณในการต่อสู้กับการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า โดยคุณพลอยวีนาเมฆกำเนิดชัย ผู้จัดการส่วนตัวของเบลล่า ได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวของเธอแจ้งให้กับพวกเราได้ทราบ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังในวันหยุด สวัสดีครับ